คนแบกกล้วย ได้อาหารมาเยอะแยะเลยนะคะ นานๆทีถึงจะได้มานา
พูดแค่นี้ค่ะว่า
<laughs> อะ
แค่นี้เลยนะคะว่าคนอยู่ข้างหลังได้เปรียบค่ะ
โอ้โห
มีลิงน้อยตัวหนึ่ง
มีลิงน้อยกินไปตามด้วยนะคะ <laughs> ดูคนแบกกล้วยนะคะ คนแบกกล้วย อันนั้นก็อะไรคะนั่นอะเสีย ส้มๆนะคะ อ้าวคุณไม่กินกล้วยแล้วคุณกินอะไรอ่ะ บักพร้าว โอ้บักพร้าวน้ำหอมบอก โอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษอะทำอะไรนะ ใครตอบได้เอ่ย ทำอะไรอะไม่ให้แล้วนะ ทำอะไรใครตอบได้ ก็เป็นครูนะคะ เข้าใจไหมคะ ระยะทางไกลอยู่นะคะ <laughs> แต่ลิงน้อยนะคะจะกินไปด้วยค่ะ ดูสิคะ จะเหลือไหมล่ะคะกว่าจะถึงรถน่ะ เพราะว่าระยะทางอีกยาวไกลนะคะกว่าจะถึงฝั่ง <laughs> นานๆทีนะคะผลผลิตจาก นานะคะ กว่าจะได้มาแต่ละครั้ง เหมือนกับนาอยู่ไกลมาก อร่อยจริงๆเลยเหรอ เนี่ยรู้สึกว่าคุณไปแย่งไอ้พวกสัตว์กินนะ เขากินยังไม่หมดเลยเธอมาแย่งเอาของเขาทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาไว้ให้เขากินต่ออ่ะ งกโอ้โห ดูนะคะ กล้วยก็เหมือนกับไอ้
กินไปแล้วเนี่ย
คนที่แบกหามนะคะ เอาพอแค่นี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า พวกที่แบกหามเนี่ยเริ่มตาเขียวแล้วนะคะ ช่างกล้องจะอยู่ใกล้ไม่ได้แล้วค่ะ
กัดที่สุดแล้วจ้า